สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีข่าวสารดีๆเกี่ยวกับใครที่ชอบดูหนังนะครับวันนี้ผมมีวิธีการสมัคร Netflix นะครับ 2021 สมัครได้ด้วยตัวเองนะครับผ่านมือถือง่ายๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีการและก็ไปดูวิธีการเลือกแพ็กเกจสุดคุ้มต่างที่มีให้เลือกเหมาะกับเราแพ็กเกจไหนสุดคุ้มที่สุดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับ Netflix และแอปพลิเคชันดูหนังที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับด้วยการการันตีที่มีสมาชิกมากกว่าหลายล้านคนทั่วโลกให้ความบันเทิงนะครับทั้งการรับชมรายการทีวีภาพยนตร์สารคดีและเนื้อหาอื่นๆอีกมากมายนะครับรับชมได้แบบไม่จำกัดไม่มีโฆษณาคั่นให้กวนใจอีกทั้งการสมัครสมาชิกแบบไม่มีข้อผูกมัดไม่มีสัญญาไม่มีค่าธรรมเนียมการยกเลิกใดๆทั้งสิ้นฟังแล้วมันดูว้าวมากเลยใช่ไหมครับการสมัครรับชมผ่านแพลตฟอร์มที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือในระบบ Android นะครับ iOS คอมพิวเตอร์ Smart TV และ Android TV นะครับรวมทั้งกล่องรับสัญญาณเรียกได้ว่ารองรับทุกอุปกรณ์การใช้งานอีกทั้งคุณสามารถดูฟรีได้30วันอีกด้วยนะครับเจ๋งไหมล่ะครับ และในวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครลงทะเบียนการใช้งานนะครับรวมทั้งเทคนิคการสมัครแบบไม่ต้องใช้บัตรเครดิตและเลือกแพ็กเกจไหน Netflix เท่าไหร่ที่จะประหยัดและคุ้มค่าต่อการใช้งานที่สุดถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการสมัครกันเลย วิธีการสมัคร Netflix แบบไม่มีบัตรเครดิตนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้ทุกคนเข้าไปที่ netflix.com ตามนี้เลยนะครับทุกคนหลังจากนั้นใส่อีเมลหลังจากนั้นก็กดปุ่มสมัครสมาชิกตามรูปภาพเลยนะครับ เสร็จแล้วทุกคนก็เลือกแพ็กเกจตามที่ท่านต้องการนะครับซึ่งสามารถเพิ่มหรือลดแพ็กเกจได้ทุกเมื่อตรงนี้ไม่มีข้อกำหนดนะครับหรือถ้าท่านใช้ไปแล้วไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ก็สามารถยกเลิกการเป็นสมาชิกได้ทันทีแบบไม่มีข้อแม้เลยล่ะครับหลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปสร้างบัญชีนะครับโดยการป้อนที่อยู่อีเมลและตั้งรหัสผ่านนะครับที่เป็นส่วนตัวของเรานะครับ พอมาถึงขั้นตอนสำคัญตรงนี้ก็คือการป้อนวิธีการชำระเงินนะครับซึ่งตรงนี้จะมีให้เลือก3วิธีวิธีแรกนะครับก็คือการชำระด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับตรงนี้ถ้าใครมีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็สามารถกรอกเข้าไปได้เลยนะครับส่วนวิธีที่2นะครับก็จะสะดวกขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับใครที่ใช้ ค่าบริการมือถือของ AIS นะครับซึ่งจะเรียกเก็บนะครับเป็นค่าชำระในรอบบิลถัดไปตามรอบบิลปกตินั่นเองนะครับถ้าสมมุติว่าคุณใช้เครือข่าย AIS นะครับคุณก็ให้ตัดยอดจาก AIS ไปเลยสะดวกไหมล่ะครับแต่สำหรับใครที่ใช้ True หรือ DTAC นะครับไปดูวิธีที่ 3 กันเลยนะครับวิธีที่ 3 จะเป็นรหัสของขวัญ Netflix นะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถหาซื้อรหัสได้ตามร้านสะดวกซื้อง่ายๆนะครับตรงนี้หรือเดินเข้าไปที่ 7-Eleven หน้าบ้านคุณก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเลือกใช้วิธีที่ 2 เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับคือการชำระเป็นค่าบริการมือถือจาก AIS จากนั้นนะครับก็ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเราลงไปแต่ถ้าหากใครไม่ได้ใช้โทรศัพท์เครือข่าย AIS นะครับก็ไปใช้วิธีที่ 3 อย่างที่แจ้งไปแล้วก็คือไปซื้อรหัสนะครับผมเป็นรหัสของขวัญนะครับของ Netflix นะครับซึ่งหาซื้อได้ตาม 7-Eleven นะครับจากนั้นนะครับก็นำโค้ดมากรอกเหมือนเติมเงินเลยครับทุกคนง่ายนิดเดียวเลยครับ เท่านี้นะครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเข้าไปรับชมความบันเทิงดูหนังเป็นหมื่นๆเรื่องได้อย่างสบายใจเลยละครับ ทีนี้นะครับหลายๆคนสอบถามว่าแล้วราคาแพ็กเกจและวิธีเลือกแพ็กเกจ Netflix ให้คุ้มค่าที่สุดมีแพ็กเกจอะไรบ้างและมันเหมาะกับเราอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับแพ็กเกจของ Netflix นะครับมีมาให้เลือกทั้งหมด 4 แพ็กเกจด้วยกันนะครับตั้งแต่ 99 บาทจนถึง 419 บาทต่อเดือนซึ่งแต่ละแพ็กเกจนั้นนะครับก็จะแตกต่างกันไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราเหมาะกับแพ็กเกจไหนและแพ็กเกจไหนจะคุ้มค่าที่สุดสำหรับเรานะครับเริ่มต้นจากแพ็กเกจ 99 บาทต่อเดือนนะครับที่รับชมได้มือถือหรือแท็บเล็ตเพียง 1 จอเท่านั้นนะครับไม่สามารถดูได้ในคอมพิวเตอร์และทีวีซึ่งแพ็กเกจนี้นะครับคุ้มค่ามากกับคนโสดติดโทรศัพท์นะครับแพ็กเกจละ 99 บาทต่อเดือนจ่ายไม่ถึง100ก็สามารถสร้างความบันเทิงใจให้กับเราได้นะครับ ต่อมาเป็นแพ็กเกจ 279 บาทต่อเดือนนะครับตรงนี้ก็สามารถรับชมได้ทุกอุปกรณ์มือถือไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตทีวีหรือคอมพิวเตอร์ได้หมดนะครับแต่สามารถล็อกอินได้เพียงอุปกรณ์เดียวเท่านั้นไม่สามารถล็อกอินซ้อนกันได้นะครับซึ่งแพ็กเกจดูเหมือนจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับแพ็กเกจถัดไปเดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจถัดไปกันเลยนะครับ แพ็กเกจนี้แพ็กเกจ349 บาทต่อเดือนนะครับสามารถรับชมได้ทุกอุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตทีวีและคอมพิวเตอร์ได้หมดนะครับล็อกอินพร้อมกันได้2อุปกรณ์นั่นก็หมายความว่าสามารถแชร์กับคนอื่นได้นะครับทำให้ราคาหาร 2 เหลือเพียง175 บาทต่อเดือนเท่านั้นอีกทั้งยังพิเศษขึ้นมาด้วยการได้รับชมภาพยนตร์นะครับหรือความคมชัดระดับ HD นะครับ แพ็กเกจนี้คุ้มสำหรับคนมีคู่หูคู่แชร์ด้วยนะจ๊ะ และแพ็กเกจสุดท้าย 419 บาทต่อเดือน แพ็กเกจสุดพรีเมียมจาก Netflix นะครับที่สามารถดูพร้อมกันได้สูงสุดถึง 4 หน้าจอนะครับพร้อมกันในทุกอุปกรณ์การใช้งาน อีกทั้งท่านจะได้ชมภาพที่คมชัดระดับ Ultra HD อีกด้วย เหมาะมากกับชาวแก๊งที่แชร์กันได้ถึง 4 คน ราคานี้ถ้าหารแล้วไม่อยากจะคิดเลยคือมันถูกมากๆต่อเดือนครับทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะล็อกอินพร้อมกันหลายคนนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะทำ playlist ในการดูมั่วไปนะครับ ดูไม่ได้ต่อเนื่อง เพราะสามารถสร้างโปรไฟล์แยกไปจาก Netflix ได้นะครับ จึงดูได้ต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะจ๊ะ หลายๆคำถามนะครับที่พบบ่อยที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับ Netflix ว่า แล้ววิธีการยกเลิก Netflix ล่ะทำอย่างไร ตรงนี้นะครับวิธีการยกเลิกเป็นสมาชิก Netflix นะครับก็สามารถทำได้ตลอดเวลา แบบไม่มีสัญญาผูกมัดใดๆ ด้วยการกดปุ่มยกเลิกการเป็นสมาชิกในหน้าบัญชีของคุณนะครับ พอดู Netflix จากอุปกรณ์ใดได้บ้างนะครับ ตรงนี้แล้วเราจะดู Netflix จากอุปกรณ์ใดได้บ้างล่ะตรงนี้นะครับ จากที่กล่าวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart TV สมาร์ทโฟนทั้ง Android และ iOS แท็บเล็ตเครื่องเล่นมีเดียสตรีมมิ่งและคอนโซลเกมก็รองรับจ้า แล้วเราจะสามารถเปลี่ยนแพ็กเกจ Netflix ได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้คุณสามารถเปลี่ยนแพ็กเกจ Netflix ได้ทุกเมื่อนะครับ โดยระบบจะเรียกเก็บค่าบริการราคาใหม่ในรอบบิลถัดไปจ้า Netflix นะครับ ต่อเดือนราคาเท่าไหร่ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ มีทั้งหมด 4 แพ็กเกจด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ 99 บาท 279 บาท 349 บาท และก็ 419 บาท พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หลายๆคนก็คงจะเลือกได้แล้วว่านะครับ ตัวของเราเองนั้นนะครับ เหมาะกับแพ็กเกจไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 99 จนถึง 419 บาทนะครับ ซึ่งความพิเศษก็มีแตกต่างกันไป ความคุ้มค่าก็แตกต่างกันไปด้วยเช่นกันนะครับผมเลือกแพ็กเกจให้คุ้มกับที่เราใช้งานนะครับผมสุดท้ายนี้แล้วนะครับรบกวนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้กับทุกคนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และอย่าลืมส่งต่อคลิปดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนของคุณให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ